เชื่อเลยนะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ไปกู้เงินแล้วได้เงินสดมาใช้แบบง่ายๆแบบที่เขาอนุมัติง่ายๆเนี่ย คุณคงคิดว่ามันน่าจะมีใช่มันทำได้นะแต่ว่าคุณต้องรู้ด้วยว่าคุณเนี่ยนะ มีประวัติทางการเงินเนี่ยเป็นอย่างไร เขาจะให้เนี่ยก็เฉพาะคนที่มีประวัติเครดิตที่ดี ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะกู้เงินแล้วจะเอาแต่เงินสดอย่างเดียวเนี่ย คุณลองเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ เปลี่ยนไปหาอะไรที่คุณไม่ชอบกันดีกว่าไหม คือแม้ว่ามันจะไม่ได้เงินสดเนี่ยอย่างน้อยมันก็ใช้แทนเงินสดได้ หากว่าคุณยังยืนยันว่าคุณจะกู้เงินแล้วก็รับเงินสดเท่านั้นเนี่ยมันก็ยังพอมีทางจะช่วยคุณได้อยู่ แต่วันนี้ถ้าหากคุณมีแอปพวกนี้นะติดเครื่องเอาไว้ รับรองเลยว่าคุณก็มีเงินสดอยู่ในมือนี่แหละ และวันนี้ก็จะเป็นสินเชื่อที่เขาจะไม่ดูรายได้ของคุณ คือเขาจะไม่ดูเลยว่าคุณจะมีเงินมาจากไหนเท่าไรยังไง แม้กระทั่งคนที่ว่างงานอยู่เนี่ย ก็สามารถจะทำได้ด้วยแล้วคุณก็จะใช้จ่ายได้อย่างสบาย อยากให้คุณเนี่ยนะได้รับโปรดีๆไอ้พวกนี้เขาจะให้ดอกเบี้ย 0% อีกด้วย ฉะนั้นเนี่ยนะถ้าคุณไม่อยากไปยืมเงินใครมาใช้ คุณลองฟังแล้วก็ ลองทำความเข้าใจดู หากว่าคุณไม่มีเงินในกระเป๋าคุณไม่มีเงินสดที่จะเอามาใช้ในขณะนั้นเนี่ยคุณใช้แอปพวกนี้ได้เลยนะโดยที่คุณไม่ต้องมีเงินสดเอาไปจ่ายเขาก็ได้รับรองเลยว่าคุณจะใช้ง่ายใช้คล่องใช้เกินห้ามใจกันเลยทีเดียว เอาเริ่มกันที่ตัวนี้ Paynext เงินติดมือแน่นอนพอฟังแล้วก็อย่าเพิ่งหนีไป แอปดีๆแบบนี้เนี่ยคุณมีติดเครื่องไว้เลยเขาเป็นวงเงินพร้อมใช้ที่ให้คุณผ่อนได้ด้วยถึง5เดือนด้วยกัน รับรองเลยว่าแอปเนี้ย มันช่วยคุณได้แม้ว่าวงเงินมันจะไม่ได้มากมายอะไรเนี่ยนะตอนแรกๆเนี่ยทุกๆที่เขาก็จะให้คุณน้อยๆนี่แหละแล้วพอคุณมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเนี่ยนะเขารู้สึกว่า เชื่อใจคุณมากขึ้นเนี่ยนะรับรองเลยว่าเขาก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้คุณอีก แอปนี้เขาอยู่ใน True Money ฉะนั้นเขาจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยเหมือนกับคุณไปจ่ายร้านค้า ที่ใช้ True Money Wallet เป๊ะๆเลย จะบอกว่าการสมัครเนี่ยนะก็ไม่ได้แยกแยะเลยนะไม่ได้จำแนกมากด้วย ใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเบอร์ True สมัครได้ ส่วนตัวเนี่ยใช้ AIS มาตลอดชีวิตเลยเนี่ย ยังสมัครแล้วก็รับวงเงินแล้วด้วย สินเชื่อเงินติดมือเนี่ยนะหรือว่า Paynext เนี่ยวงเงินเขาก็ให้ไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะเป็นวงเงินขนาดเล็กก็เขาจะให้ได้ตั้งแต่100ไปจนถึง 10,000 บาทเลย ฉะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยนะเขาก็มีแบบ 0% ด้วยแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ 0% จริงๆเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเต็มจ่ายจำนวนที่คุณกดไปเนี่ยนะ ก่อนที่มันจะครบกำหนดแต่ถ้ามันเกินกำหนดเขาจะคิดดอกไม่เกิน 25% ต่อปี เอาเป็นว่ามันใช้ง่ายนะคุณจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยตามร้านค้าแบบไหน คุณใช้ได้หมด ถามให้อีกสักหนึ่งตัว ตัวนี้ยอดฮิตตลอดกาลจริงๆ ส่วนตัวแล้วก็มีตัวนี้ใช้อยู่ด้วย ใช้หมดทุกเดือนเขามีเท่าไหร่เนี่ยใช้กระจาย เอาเป็นว่ามันใช้ง่ายมากแล้วกัน นั่นก็คือ SPayLater ที่อยู่ในแอป Shopee ตัวนี้จะซื้ออะไรนะ ซื้อได้เกือบหมดทุกอย่างเลย ยกเว้นทองคำ บัตรกำนัล หรือไม่ก็พวก voucher ต่างๆ อันนี้เขาจะค่อนข้างห้ามไว้แต่ไม่รู้ทำไมนะ วงเงินตอนนี้ให้สูงสุดถึง 100,000 บาทแล้วด้วย แล้วดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่เกิน 15% แล้วก็ผ่อนได้นะ ยาวนาน 12 เดือน ซึ่งจะบอกว่าอีตัวนี้ไม่ใช่ว่าใครจะสมัครได้นะ คุณจะต้องมีลิงก์เชิญจาก Shopee ฉะนั้นถ้าอยากจะมีลิงก์เชิญนะ คุณก็จะรู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงเนาะทำตัวให้มันน่าเชื่อถือไว้ รับรองว่า Shopee เนี่ยเลือกคุณแน่นอน ทั้งสองสินเชื่อที่ว่ามาเนี่ย มันไม่สามารถเบิกมาเป็นเงินสดใช้ได้ มันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันก็ยังช่วยคุณได้นะ ในฐานะที่ใช้แทนเงินสดได้